เถโรไมหังภาโรอหัมปิเถระสะภาโร
สามเณรทั้งหลายตั้งใจฟังนะ บัดนี้สามเณรทั้งหลายได้มาเปล่งวาจาขอนิสัย ขอให้เรารับเป็นพระอุปัชฌาย์ของเธอทั้งหลาย การบรรพชาของเธอทั้งหลายนั้นปฏิรูปังสมควรโอปายิกังชอบโดยอุบาย ปาสาธิเกนะสัมปาเทถะเธอทั้งหลาย พึงยังสัมมาปฏิบัติให้ถึงพร้อม ด้วยอาการเป็นที่นำมาซึ่งความเลื่อมใส ต่อไปควรจะรู้หน้าที่ของกันและกัน การที่เธอทั้งหลายเปล่งวาจาว่า อัจฉตะเคธานิเถโรไมหังภาโรอหัมปิเถรสภาโร แปลความเป็นภาษาไทยว่าตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป พระเถระหมายถึงตัวเราผู้เป็นพระอุปัชฌาย์ ของเธอทั้งหลายนั้น เป็นภาระหน้าที่ของเธอทั้งหลายที่จะต้องประพฤติปฏิบัติต่อ ส่วนเธอทั้งหลายในฐานะสัทธิวิหาริกก็เป็นภาระหน้าที่ของพระอุปัชฌาย์ จะต้องแนะนำตักเตือนพร่ำสอนสงเคราะห์ด้วยปัจจัยอันสมควร และอีกประการหนึ่งฐานะหน้าที่ของเธอทั้งหลายก็จะต้องประพฤติปฏิบัติในสิกขาบทวินัยที่พระพุทธเจ้าทรงบัญญัติไว้ ตั้งอยู่ในโอวาทคำสั่งสอนของพระอุปัชฌาย์อาจารย์ตั้งอยู่ในกฎกติการะเบียบทางคณะสงฆ์ คือคณะสงฆ์เราเนี่ยมีพระราชบัญญัติคณะสงฆ์ ปกครองด้วย มหาเถรสมาคม มหาเถรสมาคมซึ่งมีสมเด็จพระสังฆราชเป็นประธาน ก็จะออกกฎระเบียบอะไรต่างๆเมื่อ ออกกฎระเบียบมาแล้วประกาศให้ภิกษุทั้งหลายได้รับรู้รับทราบภิกษุทั้งหลาย หรือผู้ที่บวชทั้งหลายรวมถึงสามเณรด้วย ก็จะต้องปฏิบัติตามกฎระเบียบที่ทางมหาเถรสมาคมกำหนดไว้ นี่เป็นหน้าที่ของเธอทั้งหลาย ต่อไปนี้พระสงฆ์จะทำอุปสมบทกรรมยกเธอทั้งหลายขึ้นเป็นอุปสัมบันภิกษุในพระศาสนา จะต้องเปลี่ยนชื่อเป็นมคธภาษา ต่อไปนี้ก็ให้ บอก พอออกชื่อใครก็ให้รับอามะพันเตนะ หรืออุกาสะที่ซ้อมไว้อะไร อุกาสะหรืออามะพันเต อุกาสะนะ ก็จะบอกทั้งหมดเนี่ย ให้จำไว้กันแล้วกันเราจำได้นะ ต่อไปจะเปลี่ยนชื่อเสียใหม่ให้เป็นภาษามคธเพราะการชื่อเป็นภาษาไทยใช้สวดกรรมวาจาไม่ได้ จะต้องเปลี่ยนชื่อเป็นมคธเพราะว่าการสวดกรรมวาจานั้นเป็นสวดเป็นภาษามคธนะ สามเณรอนุชิตเปลี่ยนชื่อใหม่ว่าอธิมุตโต
อุกาสะ
สามเณรชูเดชเปลี่ยนชื่อใหม่ว่าสุภโต
อุกาสะ
สามเณรพิชัยพัฒน์เปลี่ยนชื่อใหม่ว่าชานะระโต
อุกาสะ
สามเณรธนาพันธ์เปลี่ยนชื่อใหม่ว่าสิริสาโร สามเณรอนุชัยเปลี่ยนชื่อใหม่ว่าคุตตะคุโน สามเณรลิขิตเปลี่ยนชื่อใหม่ว่าธีระวิริโย สามเณร ชวการเปลี่ยนชื่อใหม่ว่าศีละเตโช สามเณรยุทธเปลี่ยนชื่อใหม่ว่าจักกะวโร สามเณรพิชัยเปลี่ยนชื่อใหม่ว่าสิริมังคโร สามเณรณัฐพลเปลี่ยนชื่อใหม่ว่าปุณณโก สามเณรวุฒิชัยเปลี่ยนชื่อใหม่ว่าฉินนกาโม สามเณรกุลดิลกเปลี่ยนชื่อใหม่ว่าหาสจิตโต สามเณรสยามเปลี่ยนชื่อใหม่ว่าเตชะสีโล สามเณรพิสิทธิ์เปลี่ยนชื่อใหม่ว่าปุญญกาโม สามเณรวิสิทธิ์เปลี่ยนชื่อใหม่ว่าปัญญาทโร สามเณร ชลัดพันธ์ เปลี่ยนชื่อใหม่ว่าถามวโร สามเณร Dhitinard เปลี่ยนชื่อใหม่ว่าเหมโก สามเณรบุญชูเปลี่ยนชื่อใหม่ว่านิทโร สามเณรธนกฤตเปลี่ยนชื่อใหม่ว่าทีปะวังโส สามเณรทศพรเปลี่ยนชื่อใหม่ว่าคุตตะจิตโต สามเณรเดชาเปลี่ยนชื่อใหม่ว่านัตถิโก สามเณร เทพพลพันธ์เปลี่ยนชื่อใหม่ว่าอาภาทโร สามเณรกุลพัฒน์ เปลี่ยนชื่อใหม่ว่าฐานุตตโม สามเณรฤทธิชัยเปลี่ยนชื่อใหม่ว่ายตินทโร สามเณรสิบเอกพงศกรเปลี่ยนชื่อใหม่ว่าชนาสโพ สามเณรพิษณุเปลี่ยนชื่อใหม่ว่ามหาวิริโย สามเณรทัตลาภเปลี่ยนชื่อใหม่ว่าถาวรสัทโธ สามเณร อาพงศสอนอาพงทศรเปลี่ยนชื่อใหม่ว่าเขมระโต สามเณรสมศักดิ์เปลี่ยนชื่อใหม่ว่าทิตยาโน สามเณรชรินเปลี่ยนชื่อใหม่ว่าสมาจาโร สามเณรวุฒิชัยเปลี่ยนชื่อใหม่ว่ามัทโว ตอนนี้ถ้าบอกชื่ออุปชารับพร้อมกันอามับอาอุกาสะเหมือนกันนะ พระอุปัชฌาย์ของเธอทั้งหลายมีชื่อว่าอาภากโร
อุกาสะ
ถ้าครูสวดท่านสวดถามว่ากินนาโมสิก็ถามชื่อของเธอ เธอก็ตอบว่าใครชื่ออะไรก็ตอบชื่อนั้นนะเช่นสามเณรอนุชิตก็ตอบว่าอหังพันเต อธิมุตโตนามะอย่างนี้เป็นต้นนะ ถ้าถามว่าโกนามเตอุปชาโยแล้วก็ตอบพร้อมกัน3รูปทีละ3รูปทีละ3รูปนี่นะ ก็ตอบว่าอุปชาโยโนพันเตอายสมาอาภากโรนามะนะอย่างนี้เป็นต้น ต่อไป จะบอกสมณะบริขาร อ้าวคล้องบาตรได้ตอนนี้ ก้มศีรษะ เอาแขนซ้ายสอดมา ซ้าย ซ้าย เอาไป บอกคำใดนะกล่าวคำใดก็ให้เธอทั้งหลายรับพร้อมกัน แล้วก็ อายันเตปัตโต
อามะพันเต
ที่เธอทั้งหลายคล้องอยู่นี่เรียกว่าบาตรนะ จับผ้าสังฆติอายังสังฆาติ
อามะพันเต
ที่เธอทั้งหลายพาดอยู่เนี่ยเรียกว่าผ้าพาดหรือผ้าสังฆตินะ อายังอุตราสังโฆ